สวัสดีครับนะพบกับรายการคุยข่าว
สวัสดีครับ
คุยข่าวเล่าหุ้น
เล่าหุ้นครับผม วันนี้เรามาเจอใครเรามาเจอคุณอ๊อกิรติ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
จากไหนเนี่ยอ๋อจากไหนเนี่ย
้
อ๋อผมมาจากกรุงเทพครับผม
โอ้
โอ้
สวัสดีครับผมออสเกียรติรายการครัวคุณต๋อยครับ
นะฮะต้องบอกเลยว่านะเดี๋ยวว่าเรามาคุยกับคุณอ๊อดีกว่าว่าการลงทุนแล้วกันนะ
เออ
ครับ
ตอนนี้คุณอ๊อสนใจเกี่ยวลงทุน อะไรบ้างเอาด้วยกันที่อยู่ในแบบว่าอยู่ในเรดาร์เอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
คืออย่างผมอะก็ได้รับความแนะนำจากพี่ๆอะครับเราแต่ของผมจะเป็นความเสี่ยงต่ำจัด ก็คือจะแบบอยู่ในหุ้นบางตัวที่ถือกันยาวๆเหมือนที่พี่สอนเอาไว้อะครับ
โอ้ อืม อืมอืม
อย่างอ้อยจะอยู่ในหุ้น
อืม
PT อย่างเงี้ยก็คือ
โอ้โห
ถือฝากไว้เลยแล้วก็ยาวทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับเพราะว่า
โอ
อืม
ก็ปล่อยไว้ให้เป็นสมบัติของลูกนะครับแล้วก็
้ โอ้โห
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของทองที่เก็บไว้มาตลอดอะไรเงี้ยครับ ประมาณอย่างนี้แล้วที่เหลือก็คือเม้มเงินเมีย
โอ้
อันนี้เป็นการลงทุนที่
โอ้ย อันนี้ความลับมากเลยนะ
อันนี้เม้มเงินเมียครับ พี่ม้ามีแนะนำไหมเราควรจะลงทุนยังไงดีครับ
เพิ่งได้ความรู้
นะฮะผมเชื่อว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะนี่คือเราก็แบบเอามาเรามาแบบสั้นๆนะแต่ได้ใจความนะนอกจากตัวของ
อืม
PTG ที่คุณอ้อลงทุนนะฮะมี
ครับ
ทองคำแล้วเงินซุกเมีย
ครับผม
ครบสุดนะนี่คือ
ครับผม
การลงทุนของคุณอ้อนะน่าสนใจและน่าตื่นเต้นมากเราใจได้โดยเฉพาะเงินซุกเมีย
ครับ
อย่าลืมไปทำตามนะคุณผู้ชม
นะครับ
ใช่ครับแล้วก็เวลาซุกไว้ข้อแนะนำอย่างเดียวนะครับซุกไว้แล้วกรุณาจดด้วยว่าอยู่ตรงไหนบ้างหลายครั้งที่ซุกไว้แล้วลืมคุณเคยเป็นไหมครับซุกเงินไม่ได้รถแล้วรถคันนั้นได้ถูกขายไป
อืม เออ เออ
พร้อมเงินเลยครับผมแล้วผมจำไม่ได้ว่าผมซ่อนไว้ตรงไหน
อืม อันนี้คือประสบการณ์ตรงแน่เลย
ตรงๆเลยครับ ไว้ตรงช่องคันเกียร์ครับผม
อืม
นะฮะเรียกว่านะเรียกฝากได้ฝากใจในส่วนของรายการคุยข่าวเล่าหุ้นในการเช็คหุ้นด้วยครับผม
ครับ
HOONINSIDE ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กันด้วย
เย
ครับผม้ เราต้องตั้งต้องส่งตัวอำลาท่านผู้ชมพวกไปก่อนพบกันใน EP หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับผมเ
ครับ
ับ
เอออย่างนี้เมียก็รู้เดี๋ยวเราซุกเงินน่ะ
เงินซุปเปียซุปเมีย